ที่นิวยอร์ก ตอนนี้ข่าวของชายสวมหน้ากากที่ต่อสู้กับปีศาจค้างคาวในยามราตรีกำลังเป็นข่าวใหญ่ ในตอนนี้คุณทากิกำลังเดินทางไปที่ลีอังเพื่อไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาธารณรัฐกาออน หลังจากการรัฐประหารของทหารกองกำลังของสหประชาชาติได้เข้ามาแทรกแซงจนทำให้กองกำลังทหารที่ก่อการปฏิวัติต้องล่าถอยเข้าไปอยู่ในป่า ภายนอกดูเหมือนความวุ่นวายจะสงบลงแต่ทว่ายังคงมีการเคลื่อนไหวของการก่อการร้ายเกิดสงครามภายในที่ยืดเยื้อเหล่านักข่าวต่างพากันขนานนามสงครามนี้ว่าสงครามเวียดนามยอม
โดยมีนายพลกวินเป็นผู้ก่อการรัฐประหาร เมื่อคุณทากิได้เดินทางมาถึง คุณทากิก็ได้เดินเล่นเข้าไปในเมือง จนมาสะดุดกับไกด์คนหนึ่งที่เดินเข้ามาทักคุณทากิว่า นี่มันปีศาจถุงมือแดงนี่ แต่ทันใดนั้นเองก็มีการเกิดสงครามในเมืองเกิดขึ้น สงครามนี้เกิดขึ้นเพื่อชิงตัวนายพลกวินที่ถูกจับโดยรถหุ้มเกราะ ทากิจึงรีบทำการรีดข้อมูล จึงได้รู้มาว่ามักมีสัตว์ประหลาดปรากฏกายกลางสนามรบ ฆ่าผู้คนเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรู และเจ้านั่นมันมีถุงมือสีแดงที่ชุ่มเลือด จึงถูกเรียกว่าปีศาจถุงมือแดง ทากิจึงนึกได้ว่าเหมือนไรเดอร์หมายเลข2วินาทีนั้นนายพลกวินได้ทำการหลบหนีและถูกยิงจนเสียชีวิต คุณทากิจึงรีบช่วยคนอพยพไปยังวัด ช่วยคนเจ็บมาทางนี้หน่อย แย่จริงเวลาแบบนี้ไฮยาโตะไปไหน ฮะแต่กี้คุณบอกว่าไฮยาโตะงั้นเหรอ ใช่อิจิมอนจิไฮยาโตะไหมครับ คุณทากิจึงรีบถามออกไป ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ เขาอยู่ไหนเหรอครับ ตอนนี้ไม่รู้หรอกค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ฉันต้องช่วยคนเจ็บ ทากิเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วจึงได้รีบวิ่งออกไปตามหา จนมาเจอคุณอิจิมอนจิกำลังถ่ายรูปเด็ก ยิ้มหน่อยยิ้ม คุณอิจิมอนจิกำลังพยายามทำให้กลุ่มเด็กยิ้มเพื่อที่จะถ่ายรูปแง่ทำไมพวกเธอไม่ยิ้มอ่ะ ถ้าพวกเธอไม่ยิ้ม งั้นก็ต้องเจอนี่ แฮ่ เอ้า นั่นทากิใช่ไหม ดีใจจังที่ได้เจอกัน ไอ้บ้า ทากิพูด แล้วทั้งคู่ก็ได้เดินออกมาพูดคุยกันข้างทาง เมื่อคุยกันไปสักพัก คุณทากิจึงนึกขึ้นมาได้ว่าฮอนโกพูดให้อิจิมอนจิว่า บางทีการต่อสู้อาจจะเปิดฉากขึ้นอีกครั้งก็ได้นะ อิจิมอนจิยิงขึ้นมา แล้วยิ้มศัตรูใหม่งั้นหรือ งั้นช่วยบอกทางนู้นด้วยว่าฉันฝากด้วย ไปละ เด็กๆกำลังหิวข้าวแล้ว ทากิโมโหนิดๆแต่ก็ต้องไปช่วยอิจิมอนจิทำไปบ่นไป จนได้มาเห็นรูปที่เขาถ่าย คุณหมอพยาบาลจึงได้เดินเข้ามาหาและบอกว่า บางทีเด็กๆพวกนั้นทุกคนบ้านต่างถูกเผาพ่อแม่ถูกฆ่าตายในสนามรบแห่งนี้ ตายต่อหน้าต่อตาด้วยนะ ดังนั้นความคิดของผู้ใหญ่เอาแต่ฆ่าฟันจึงฝังเข้าไปในจิตใจของพวกเขา แม้พวกเขาจะบาดเจ็บแต่ก็ไม่ยอมให้เราเข้าไปแตะต้องตัวเลย มันร้ายกาจเกินไป เกินไปจริงๆ ฉันน่ะมาอยู่ที่นี่ได้4 ปี ทุกคนในครอบครัวและที่มหาลัยแพทย์ต่างพูดว่าให้รีบๆกลับไปเถอะ แต่ฉันก็กลับไม่ได้ ถึงฉันจะมาตั้ง4 ปีแล้วแต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย คุณเคยได้ยินเรื่องปีศาจถุงมือสีแดงที่ปรากฏตัวในสนามรบบ้างไหม ก็พอรู้บ้างครับ ทากิพูด เขาเป็นใครกันแน่ ดูไม่ออกเลยว่าเขาเป็นมิตรหรือศัตรู รู้แต่เพียงว่าการกระทำของเขารังแต่จะกระพือความเกลียดชังและความกระหายสงครามให้มันลุกลามเข้าออกไป มีใครบางคนกำลังตักตวงผลประโยชน์จากในที่ที่พวกเรามองไม่เห็น ถ้าเป็นคนอย่างนั้นจริงแล้วก็หมอนั่นแหละคือปีศาจร้ายที่แท้จริง อ๋อจริงสิ ขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันชื่อมามิ นายล่ะ อ๋อ ผมทากิครับ ยินดีที่รู้จัก เช่นกันครับ ในยามราตรีเมื่อกลุ่มเด็กน้อยทำการนอนหลับ อิจิมอนจิก็ได้เดินเข้ามาดูแลพวกเด็กๆ ในใจก็นึกถึงความหลัง ศพเหล่านี้มันอะไรกัน ไม่ได้ถูกกระสุนหรืออาวุธมีคม ราวกับถูกฉีกออกด้วยพละกำลังที่มหาศาล ไม่ใช่นะนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉัน ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิด สงครามได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง อิจิโมจิก็โมโหมาก เราเด็กๆต่างก็พากันตกใจและพากันวิ่งหนีเข้าไปในมุมมืด ไม่เป็นไรนะเด็กๆ ไม่ต้องกลัว พี่อยู่ที่นี่ อิจิโมจิตกใจและนึกขึ้นมาได้ว่าเวลาที่อิจิโมจิโมโห แผลจากการผ่าตัดจะปรากฏขึ้น อิจิโมจิจึงรีบวิ่งออกไป เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ในใจก็คิดว่า ฉันไม่ได้ฆ่าทหารพวกนั้น แต่ด้วยใบหน้าแบบนั้นสำหรับพวกเขาแล้วเราอาจจะไม่ต่างอะไรจากปีศาจร้ายก็ได้ <laughs> ถึงฉันจะเป็นปีศาจก็เหอะ เป็นปีศาจร้ายที่ร่างเต็มไปด้วยเครื่องจักร ถึงอย่างนั้นก็ตาม ฉันก็ไม่ได้เป็นปีศาจสำหรับพวกเขา นายพลกวินได้พากองกำลังมายังศูนย์พยาบาล ทากิที่อยู่คุ้มกันก็ตังหงิดใจกับปืน พวกแกเป็นใครกันแน่ ปืนไรเฟิลนั้นมัน แถมรถถังนั้นด้วย รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ถ้ามันเอาไปก่อการร้ายต้องเป็นอาวุธที่อันตรายมาก พวกแกเป็นใครกันแน่ พวกแกจะต้องตายไม่เหลือสักคน ถามไปก็ไม่ได้คำตอบหรอก เจ้าเหล่ามนุษย์ที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้งเอ๋ย แก คำพูดนั้นมันเหมือนกับเจ้าบาทหลวงนั่นเลย คุณทากิระวัง ทันใดนั้นลูกน้องของนายพลกวินก็ได้ทำการยิงปืนใส่คุณทากิ แต่คุณทากิก็หลบได้ คุณทากิจึงยิงปืนสวนกลับไป กระสุนที่โดนร่างชายคนนั้นกลับไม่เป็นไรเลย เขาได้บอกคุณทากิว่า ช่วยฆ่าผมที คุณทากิที่เห็นได้ว่าใช้ปืนไม่เป็นผลอะไร เขาจึงได้หยิบอาวุธลับออกมา แล้วตอบว่าตกลง คุณทากิได้ชกเข้าไปที่หน้าของชายคนนั้น ใบหน้าถูกชกจนระเบิด ก็เผยเห็นใบหน้าที่แท้จริงที่เป็นมนุษย์ดัดแปลง พวกแกมันอย่างนี้นี่เองสินะ ทันใดนั้นนายพลกวินได้หันปืนไปยังกลุ่มเหล่าเด็กน้อย และทำการยิง ทันใดนั้นเอง ถุงมือสีแดง อิจิมอนจิ ลูกกระจบของนายพลกวินได้ทำการโดดเข้าปะทะกับอิจิมอนจิ ไรเดอร์พันช์ จะเป็นคุณธรรมหรือว่าความเร็ว คนที่ฆ่าคนอื่นมันก็เป็นปีศาจทั้งนั้นแหละ ร้ายกาจไม่เบานี่ ไอ้เจ้ามนุษย์แกเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่ ฉันเหรอ ฉันต้องการความยุติธรรม ฉันคือมาสไรเดอร์หมายเลข2ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 2 ที่มีชื่อว่าสนามรบของผู้โดดเดี่ยว part 1ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ช่องเรา TRIOVER ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับผมกับการสปอย Rider Spirit นะครับ อาจจะแย่หรือยังไงพวกผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ผมก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันสนับสนุน Rider Spirit ภาคใหม่นะครับ ที่ออกมาของสยามอินเตอร์คอมิกฮะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 19 เล่มนะครับผมยังไงก็ช่วยไปอุดหนุนนะครับ เพื่อให้การ์ตูนเรื่องนี้ มีตอนใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้พวกเราทุกคนก็ขอบคุณครับ